คุณเจ้าของร้านนะครับ วันนี้ผมขี่เจ็ตสกี มา ไม่ได้กินข้าวนี่เป็นเงินทอนครับ เงินทอนครับนู่นเจ็ตสกีผมครับ ขี่ไปหาเพื่อนที่ในบางครับเราก็หาไม่เจอหลงมัวตัวหมดทุกคลองครับ <laughs> ขี่มาเจอร้าน ขายของชำแวะเข้ามากินมาม่าก่อนครับ ให้แม่บ้านเจ้าของบ้านเนี่ยลวกมาม่าให้นะครับ วันนี้เที่ยวก่อนแก่นะครับ มาคนเดียวครับ แม่บ้านโปรโควิดครับ ร้อนครับพี่น้อง แวะ มาม่าก่อนครับมาม่า บ้านหลังนี้เขามีผักสวนครัวเรียบร้อยหมดเลยครับ นี่ครับ มาม่าพี่น้อง ง่ายๆครับ เมื่อกี้เดินเข้าไปในบ้านครับรองเท้าไม่ได้ถอดครับแม่บ้านเจ้าของบ้านกลัวผมลื่นครับให้ผมใส่รองเท้าเข้าเลยครับถูบ้านแล้วครับตอนนี้ <laughs> ครับ อากาศดีครับคลื่น ผิวน้ำเป็นกระจกเลยครับ ขี่เจ็ตสบาย คนเดียวก็เที่ยวได้ครับ เข้าคลองเล็กๆครับ ไปหาบ้านเพื่อนครับ ออกวัดในบางครับวัดบางใบไม้นะครับ มาถึงแล้วครับ ที่ขี่เจ็ตสกีจนหลงไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับมาถึงแล้ว มีน้ำมะกอกรออยู่ครับ <laughs> ร้านพี่ บ้านพี่เล็กนะครับไปเอากุ้งไว้1 กิโลครับ หอยอีก5 โลครับ หอยไฟไหม้ครับ
ข้าวตา
นี่หมาชื่อมังคุดครับ <laughs> มาถึงบ้านพี่ชายนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาถูก และพี่ชายก็จะปิดตัวบ้านหนีครับเพราะผมจะมาบ่อยขึ้นครับ
<laughs> อ๋อไม่นี่ผมไม่ อยู่บ้านหมามันจะไปได้เลยมั้ง